มาสิมา มาไปด้วยกัน เที่ยวกินกันให้สำราญใจเราก็ชื่นบาน บรรยากาศสวย ของกินอร่อย เที่ยวกับพวกเรา กินกับพวกเราทั่วไทย กับก๊วนชวนเที่ยว ลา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 
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการก๊วนชวนเที่ยวครับรายการที่จะพาท่านผู้ชมครับไปเที่ยวทุกซอกทุกมุมในประเทศไทยนี้นะครับต้องไปกับผมครับเฮียสงจากภัตตาคารเล่งหงพระราม2และสุขุมวิท 62 เท่านั้นนะครับนอกจากนั้นยังมีเหล่าน้องๆก๊วนชวนเที่ยวนะครับที่จะรับอาสาพาพวกเราเนี่ยไปเที่ยวซอกแซกซุกซนในทุกที่ในประเทศไทยอีกด้วยนะครับที่สำคัญครับก๊วนชวนเที่ยวสัปดาห์นี้จะพาท่านผู้ชมครับไปเที่ยวชมพระพุทธรูปปางประธานพรนะครับที่สวยที่สุดและใหญ่ที่สุดในจังหวัดกาญจนบุรีนะครับเขาบอกว่าอยู่ที่วัดถ้ำเสือครับวันนี้นิกเล่งหงครับเขาบอกว่าเขารับอาสาพาพวกเราตามเขาไปเที่ยวที่นั่นเลยครับ ช่วงก๊วนชวนเที่ยวสนับสนุนโดยบริษัทลิสซิ่งกสิกรไทยจำกัดผู้ให้บริการสินเชื่อเช่าซื้อและลิสซิ่งรถยนต์ชั้นนำของไทยเลคอนโปรดักคาร์แอ c เซสซอรี่ผู้ผลิตและจำหน่ายอุปกรณ์ชุดแต่งโครเมียมรถยนต์มีจำหน่ายตามร้านประดับยนต์ชั้นนำทั่วไปภัตตาคารเล่งหงต้นตำรับอาหารแต้จิ๋วสูตรโบราณที่เปิดมากว่า 50 ปีบริหารความอร่อยโดยเฮียสงเล่งหงและครอบครัวอร่อยกันได้ที่สาขาพระราม 2และสุขุมวิท 62 เท่านั้นไม่มีสาขาอื่นนะครับ
สวัสดีครับเฮียซงเล่งหงและท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เฮียซงก็ส่งนิกเล่งหงครับมาที่วัดถ้ำเสือจังหวัดกาญจนบุรีแห่งนี้ครับสถานที่แห่งนี้ครับได้ขนานนามว่ามีพระพุทธรูปปางประธานพรที่ใหญ่ที่สุดและสวยที่สุดในจังหวัดกาญจนบุรีแห่งนี้ครับวันนี้นิกจะพาท่านผู้ชมไปกราบไหว้สักการะรวมถึงชมบรรยากาศของวัดถ้ำเสือที่ต้องบอกได้ว่าสวยงามมากๆเลยครับและด้านหลังนี้ครับผมท่านผู้ชมนั่นก็คือทางขึ้นไปวัดถ้ำเสือนั่นเองครับเป็นจำนวน 158 ขั้นครับถามว่านิกไหวหรือเปล่าครับตอบเลยว่าเพื่อท่านผู้ชมครับไหวแน่นอนครับลุยกันเลย
I'll sail the world.
สำหรับการมาเที่ยวที่วัดถ้ำเสือแห่งนี้ครับมีไฮไลท์อยู่ 4 ไฮไลท์ด้วยกันท่านผู้ชมอย่างแรกนั่นคือวิวทิวทัศน์ที่สวยงามที่อยู่ด้านหลังในตอนนี้นั่นเองครับที่เขาเนี่ยมีภูเขาล้อมรอบวัดอยู่ต้องบอกด้วยว่าสวยงามมากๆครับผมท่านผู้ชม และอย่างที่2นั่นก็คือชมความสวยงามของเจดีย์แก้วประสาทนั่นเองท่านผู้ชมต้องบอกเลยว่าสุดยอดจริงๆและยังไม่หมดแค่นั้นครับผมอย่างที่ 3 นั่นก็เป็นการกราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุนั่นเองครับและไฮไลท์สุดท้ายหรือว่าไฮไลท์ที่ 4 นะครับนั่นก็คือการมาชมองค์หลวงพ่อปางประธานพรที่มีความใหญ่ที่สุด แล้วก็ต้องบอกได้ว่ามีความอลังการที่สุดของจังหวัดกาญจนบุรีท่านผู้ชม วันนี้นิกจะพาท่านผู้ชมเที่ยววัดถ้ำเสืออย่างต้องเรียกได้ว่าเจาะลึกความสวยงาม แล้วก็ไฮไลท์4อย่างที่นิกบอกพูดกันมาขนาดนี้แล้วท่านผู้ชม ไปกันเลยดีกว่าโอ้โห และตอนนี้เราก็อยู่ไฮไลท์ที่ 2 แล้วครับ นั่นก็คือเจดีย์เกศแก้วมหาปราสาทนั่นเองท่านผู้ชม ต้องบอกได้ว่าเจดีย์แห่งนี้เนี่ยสวยงามแล้วก็ไม่เหมือนใครเลยนะท่านผู้ชมมี 9 ชั้นด้วยกันและความสูงรวมทั้งหมดเนี่ย59 เมตรท่านผู้ชมไฮไลท์นั่นก็คืออยู่ด้านบนสุดของเจดีย์ครับที่เราเนี่ยจะขึ้นไปกราบไหว้สักการะพระบรมสารีริกธาตุด้วยกันแต่ 9 ชั้นเราต้องเดินขึ้นไปนะท่านผู้ชม อาจจะต้องเมื่อยกันหน่อยแต่ว่าสู้ตายครับผมเพื่อท่านผู้ชมจะได้ภาพสวยงาม และจะได้มาเที่ยวกันแบบสนุกสนานพูดกันแล้วไปกันเลย
Count on you like
ท่านผู้ชมครับ และตอนนี้เนี่ยขึ้นมาอยู่ชั้น 9 ของเจดีย์เกศแก้วมหาปราสาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม พูดถึงบรรยากาศกันก่อนเลย ต้องบอกเลยว่าข้างบนเนี่ยร่มรื่นแล้วก็เย็นสบาย การตกแต่งของเขานะท่านผู้ชมก็ใช้จานเบญจรงค์เนี่ยตกแต่งเพดานไปทั้งหมดเลยต้องบอกเลยว่าสวยงามมากๆ แต่ไฮไลท์ที่นิกบอกว่าเราขึ้นมาบนเจดีย์เกศแก้วมหาปราสาทนี่ก็คือเราจะมากราบไหว้หรือว่ามาสักการะพระบรมสารีริกธาตุนั่นเองท่านผู้ชมอยู่ขวามือนิกละ ไปกราบไหว้สักการะกันดีกว่าครับ